วันนี้น้าเล็ก เก็บรองเท้าได้หนึ่งคู่ อันนี้เข้ามาทิ้งนะ ก็คิดว่าน่าจะ เลิกใช้แล้วนะ ก็เก็บมาจาก โซนที่ทิ้งขยะแหละ เดี๋ยววันนี้ ไอเดียของน้าเล็กจะทำอะไรกัน ลองมาดูฮะว่าเราจะใช้ประโยชน์จากรองเท้าเก่าคู่นี้ ทำอะไรได้บ้าง ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ ไอเดียเก๋ๆกับน้าเล็กวันนี้เรามา หาอะไรทำกันสักนิดหนึ่งนะ พอดีได้ รองเท้าเก่านะอันนี้น่าจะเป็นของสุภาพสตรีนะเขาทิ้งนะไม่ใช้ น้าเล็กก็เลย คิดว่าอาจจะมาใช้ประโยชน์ในการทำ ประดับสวนเรานะตกแต่ง ก็เลยมีไอเดียว่า ใส่เป็นที่ปลูกต้นไม้นะ แต่ว่า ถ้าเราใส่ปลูกต้นไม้เนี่ย รองเท้าแบบนี้ยังดีๆอยู่มันจะพังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการที่จะ ทำให้มันไม่เปียกไม่แฉะ นั่นเลยก็ได้แก้วกาแฟ แก้วกาแฟก็ใส่พอดีเลยนะแก้วกาแฟพลาสติกเนี่ยวางตั้งอย่างเงี้ย นะ ก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ เราก็ต้องไปหาต้นไม้ที่เหมาะสมสวยงาม แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ ลงไปด้านล่างเวลาเขา จะได้รดน้ำนะ เนี่ย ให้ลึกประมาณนี้ ให้มีน้ำขังอยู่ ส่วน รากของ ไม้เราก็อาจจะทะลุลงไป ดูดน้ำได้นะ เดี๋ยวต้องลองหาวิธีการดูนะ ครับนี่คือต้นไม้ของเรานะแล้วก็ใช้ต้นเศรษฐีพันล้านหรือว่า ต้น ตีนจิ้งจกนะ ใส่แก้ว กาแฟนะที่เขาทิ้งไร้ประโยชน์นะเอามา อันนี้เราใส่ดินแล้วก็ใส่ ฝาพลาสติกรองไว้นะด้านล่างก็ใส่เป็น เป็นโฟมเอ้ยเป็นไอ้ฟองน้ำนะเอาไว้ซับน้ำเวลาเรารดน้ำตรงเนี้ย น้ำก็จะไปขังอยู่ข้างล่างและมีฟองน้ำคอยซับ และทำให้มันชุ่มชื้นอยู่ดินจะไม่แห้งนะ นี่เห็นไหม เราก็คอยดูถ้าตรงนี้มันแห้งเราค่อยเติมน้ำนะ หลังจากนั้นน้าเล็กก็จะไป วางใส่นี่เห็นไหม เนี่ยเราสามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลย เดี๋ยวใส่ลำบากอันเดียวเดี๋ยว นี่ฮะ แล้วก็จะใส่ได้ วางลงไปสบายๆเอาไปตั้งได้เนี่ยเหมือนกัน เห็นไหมฮะ เรียบร้อย อ่ะเรามาดูผลงานกัน นี่ฮะผลงานของเราเนี่ยจากรองเท้าเก่า เอามารีไซเคิลกันนะทำประโยชน์ ตัวนี้นะแก้วกาแฟเก่า กับไม้ประดับสวยๆนะของเรานะก็สามารถที่จะไปตั้งตรงอ่าตรง ทางขึ้นนะตรงบันไดอะไรอย่างเงี้ยนะสวยงามนะ เดี๋ยวไปดูฮะน้าเล็กจะวางยังไง ของเก่าๆเอามาใช้ประโยชน์ได้แบบนี้ หรูกลิ้งเลยนะ เดี๋ยวเราอาจจะ เปลี่ยนที่วางนะ เนี่ยไปวางตรงนี้ นี่เป็นไงฮะ ดูเด่นดูดีไปเลยนี่ ก็ถือว่าไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กนะเอามาใช้ประโยชน์อย่างนี้ได้งั้นใครที่มีรองเท้าเก่าหรือมีอะไรเก่าๆลองคิดดูดีๆนะ มันสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ หลากหลาย งั้นเราก็ต้องคิดให้ ครบวงจรว่ารดน้ำยังไงรองเท้าไม่เปียกและจะอยู่ได้นาน เนี่ยก็เป็น ไอเดียเก๋ๆจากน้าเล็กอ่ะเก็บมาฝากกันอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ